ครับพี่น้อง อ๋อ มีแต่อึ่งใหญ่ๆ บาดนี้
ส่ำไหน ส่ำช้างอยู่บ่
โอ้ย โหด้วยตัวใหญ่
โหดเนาะ อึ่งไข่โลจักบาทนี่
สี่ซาว ขาย 45
คนกันเอง
นั่นล่ะ กันเองนั่นล่ะ
คนกันเอง
เอา
เอาวีเอา
เบิ่งมาเบิ่งข้างนี้ มึงคือเอาตัวนี้
อึ่งหยังใส่ส้มนะ เออ ส่งเขาเจ้าเบิดบ่ ขายอยู่นี่
ไปเอาอึ่งให้ถุง
บ่ให้เลือกเด้พี่
เนี่ย
ยกสอบเลย ถ้าเอาหั่น
เอาไปสี่ซะ
ยกสอบเอาโลด
เอา
ยกสอบเอา
มันบ่มีอึ่งเบิดเหรอเด้สิ ถ้าว่าเลือกสี่ซะ
เอาบ่ ยกเอาโลด ยกกระสอบเอา ข้อยสิขาย 45 ข้อยบ่ได้ยินซื่อๆ
โอ้ย
อึ่ง
เลือกเอาโลด
อึ่งมาใหม่นะครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 20 ครับ
ค่ะ
เดือนมีนา
ก็บ่ได้บ่ค่ะ
คัดเอาบ่ ไปเอาพุ่น ไปเทแล้ว ไปยกกระสอบโลด จะยาก
ได้เลย
ไข่ 450 นะ ไข่เจ้าคัดเอาโลด
เจ้าก็ว่าเลือกเอาราคาหนึ่ง ขายยกสอบราคาหนึ่ง
ไปให้พ่อใหญ่วินซื้อๆ ข้อยก็บอก เอามาเทลงในสอบ เอาเทลง เทลง
เลือกเอาครับ เลือกเอา
ไข่กับตัวใหญ่ๆ ท้องดำๆ 450
นี่ครับ เลี้ยงไข่
คอยมันอยาก ไข่ตัวไข่ตัวเป้งๆ เอาลง เอาลง
แต่ว่าขายอยู่นี่ 450 เด้
เอาลง เอาของใหญ่นี่
ใหญ่นี่ไข่แม่นบ่
ยกกระสอบ
อันนี้มันไข่บ่แม่น นั่นแหละไข่แล้ว
จัก มา
นะครับ มาเลือกเอาอึ่งครับ
เอาลง เอาลง ลง เออ ขายอยู่ 100 กว่าโลอยู่ เออ
นะครับ มีแต่กระสอบอึ่งด้วยเนี่ยครับ มาครับ เต็มรถสามล้อเลยครับพี่น้อง
หนังเหลื่อมๆ แจ๊กขึ้นโลด หนังเหลื่อมๆ มันสิไข่ หนังเหลื่อมๆ ขึ้นนะ
ไม่ได้
นี่ผมเราลงมาใหม่ผม นี่ในรถ
ยกสอบบ่
มาเถอะครับพี่น้อง มาเลือกเอาตลาดลานดอกจานครับ มาใหม่ครับ ตอนนี้เที่ยง 20 นาทีครับ